ผมเสือคิม ส.สรินทราครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ส.สรินทราครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีพี่เขี้ยวพิษกับนักมวยที่ค่ายครับ
ก็คือช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ครับ สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบห้า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
อืมและอย่างไฟต์นี้เรามาแทน
ครับ
รู้ตัวกี่วัน
รู้ตัวสี่ห้าวันครับ
สี่ห้าวัน แต่เราก็ซ้อมอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เรามีรายการอยู่ไหม
มีวันที่สิบเจ็ดครับ แล้วก็เลื่อนไป
อ๋อมีสิบเจ็ดแล้วเขาเลื่อนออกไปอีก
ครับเลื่อนออกมาสองวันครับ
หรือไง อ๋อเลื่อน อ๋อเลื่อนออกมาคือมาต่อยไฟต์นี้เลยอ๋อจริงๆเราต้องต่อยสิบเจ็ดก็คือต้องต่อยไปแล้ว
ครับ ครับ
อ๋อเลยขอเลื่อนมาเป็นคู่วันนี้แทน
ครับ
ก็คือน้ำหนักไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ก็สบายๆเลยนะ
ครับ
ยังเราต่อยกับแกนเหล็กเคยเจอไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาแกการต่อยเขามาปะ
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์เราพอจำได้ไหม
มวยซ้ายดุดันครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็น่าจะได้แลกเข่า
อืมแลกกันไปเลย
ครับ
อืมแล้วเปิดโควิดมาเราได้ต่อยไว้ยัง
ต่อยสองครั้งแล้วครับ
ต่อยสองครั้งเอาล่าสุดเป็นไง
ชนะพรพิทักษ์ ส.พรหมพิพัฒน์ครับ
ต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
ที่นี่ใช่ไหมวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเอ็ดครับ
ร้อยสิบเอ็ดก็เวทนี้เลย
ครับ
ก็คือเรื่องน้ำหนักไม่มีปัญหา
ครับ
เมื่อกี้สอบสอบแล้วเป็นไงบ้าง
เกินสองปอนด์ครับ
เกินอยู่สองปอนด์แต่ก็ทำได้เนาะ
ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ไม่มีปัญหา
อืมเราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณสามกิโลสี่โล
สามกิโลสามสี่กิโล
ครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
สี่สิบห้าสิบไฟต์ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
หนองคายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ครับ ฝากเชียร์เสือคิม ส.สินทราด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับ
ครับผมขอบคุณน้องชาย